เพื่อบรรดาผู้นำพระศาสนจักร จะได้ประกอบพันธกิจแห่งความรัก และการรับใช้ ตามบทบาทของตนอย่างเข้มแข็ง กล้าหาญ ศรัทธาในการเทศสอนข้อความเชื่อ บทบัญญัติแห่งความรัก และประกาศข่าวดีของพระคริสตเจ้าในมนุษย์ทุกคนรู้จักความให้มนุษย์ทุกคนรู้จักความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ด้วยชีวิตที่เป็นประจักษ์พยาน ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า เพื่อความสันติสุขของโลก โปรดให้แต่ละคนแสวงหาและช่วยกันจรรโลงไว้ซึ่งสันติสุขแท้จริง ทั้งในตนเองและในสังคมโลก โดยพยายามเรียนรู้และฝึกฝนตนที่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งความรักของพระคริสตเจ้าเสมอ ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า เพื่อบรรดานักเรียนในโรงเรียนคาทอลิก จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ให้การศึกษาอบรม ทำให้ชีวิตความเชื่อของเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้นเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเยซูเจ้า ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า เพื่อทุกๆครอบครัว จะได้ดำรงอยู่ในความรักต่อกันและสำนึกอยู่เสมอว่าทุกคนต่างร่วมอยู่ในครอบครัวเดียวกันของพระเจ้า ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า เพื่อมนุษย์ทุกคนจะได้ตระหนักว่า ความสุขแท้จริงนั้น อาจหาได้จากการนอบน้อม และปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าเท่านั้น ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า